ให้พี่ดูหน้าน้อยนู่นน่ารักจังเลยโอ้ยเหี้ยเฮ้ยหัวโปกกับพ่อกูอีก เหี้ย
ก่อนหน้านั้น
เฮ้ยแม่งตีดอทหน่อย
เอ๊ะโทษนะพี่มีคนฝากของมาให้ครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยน้อง
มีคนโทรมาสั่งให้เอามาให้พี่นะครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย
มีคนสั่งของให้ครับพี่
วางเลยวางเลยวางเลยมา
โอ้โห
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก แซ่บแซ่บ
มันคือกินเยอะแท้วะเฮ้ย
เฮ้ยใครโทรมาวะ
ฮัลโหลว่าไงคะ อ๋อ หนูอยู่ร้านเกมนะคะ ใช่ค่ะพี่คะ หนูอยู่ร้านเกมล่ะ ช่วงนี้หนูเบื่อกระเป๋าเก่าและอยากได้กระเป๋าใหม่จังเลยล่ะค่ะ
มันแอบเสียงเฉยเลยว่ะเฮ้ย
โอ๊ย จริงเหรอคะ อุ๊ย น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูเล่นเกมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ เดี๋ยวเย็นนี้หนูโทรไปหานะ โอเค บ้านะ หนูจะไปมีใครได้ยังไงล่ะคะ พูดอย่างนี้หนูก็เศร้าใจแย่เลยหนูว่ามีแค่พี่เท่านั้นนะคะ
เชี่ย
เชื่อใจหนูนะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันค่ะโอเคนะ
อะไรวะนะเฮ้ยแม่งแอบผู้หญิงเฉยว่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ย
เอาว่าไงเฉินเฮาน้องสาวแกไปไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย
อยากเจอจังเลยอ่ะ
อ๋อน้องสาวเหรอน่าจะไปห้องน้ำว่ะเพื่อนใช่ใช่ใช่ห้องน้ำไงห้องน้ำน่าจะตรงรออีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคงกลับมาละนะ
อ๋อห้องน้ำเหรอนานไหมเนี่ย ตรงไหนอ่ะ เธอไปตรงไหนเหรอ
น่าจะเดินไปทางแถวนู้นนะเพื่อนใช่ใช่ห้องน้ำหัวมุมอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม โอเค
หายละกู แม่งเอ้ยมาเหี้ยอะไรตอนนี้วะเนี่ยเฮ้ย
อะไรของลุงเขาอีกวะน่ะโอ้โห
เตรียม เฮ้ย
ลุงจะโชว์หำหรือไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ชิบหายละ
นี่เดียนละโอเค
โอ้โห เชี่ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
โอ้ยดีนะกูเตรียมวิกมาพร้อมทุกสถานการณ์ทาลิปนะ
แม่งเอาจริงดิ
ช่ำชองทำบ่อย เฮ้ยไปไหนนะ
เอ้ยน้องเห็นผู้หญิงที่น่ารักน่ารักผมทองไหมโอ้ นั่นไงคนนี้ไง
นั่นน่ารักเหมือนอ่ะเฮ้ย
โอ้โห ว่าไงจ้าน้องกิฟซี่
ว่าไงตัวเองนั่งตรงนี้สิ
โอเคน้องๆพี่ขอเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพี่จ่ายชั่วโมงให้โอเคนะ
ครับ ครับพี่
พี่ขอกวนเวลาแป๊บนึงนะดังนิดนึง
ครับครับครับพี่ พี่ชอบของแปลกอะพี่
นั่งเลยจ้าตัวเองนั่งเลยอุ๊ยเสื้อใครวะเนี่ยเฮ้ยเสื้อใครก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ มึงดูไงเป็นผู้หญิงวะเนี่ย กูละเชื่อ
พี่คิดถึงน้องกิฟซี่จังเลยอ่ะ
โอ้ยหนูก็คิดถึงพี่ค่ะ ทุกคืนนะหนูจะฝันถึงพี่ตลอดเลยล่ะแหมไม่ว่าจะนอนตื่นหรือว่ากินข้าวก็คิดถึงพี่ล่ะ
โอ้ยแหม อุ้ยโอ้ได้ยินแบบนี้พี่ก็ดีใจจ้า
เนี่ยช่วงเนี้ยนะหนูนอนไม่ค่อยหลับเลยล่ะ รู้สึกว่าเหมือนโดนผีหลอกยังไงก็ไม่รู้ หนูฝันร้ายทุกคืนเลยขอบตาค้ำแต่ก็ยังน่ารักอยู่นะ <laughs> พี่ช่วยออกค่าดูแลหน้าตาได้ไหมคะ
พี่ขอโทษนะว่าช่วงเนี้ยพี่ไม่ค่อยมีเงินเลยจ้า
มาส่งดราม่า
โอ้แย่จังเลยเนาะเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชอบส่งอาหารมาให้หนูกินตลอดเลยล่ะ ดูสิเต็มไปหมดเลย <laughs> แหมเขาคงจะเป็นคนมีเงินน่าดูเลยนะคะ
ไอ้เชื่อนี่เขาเชื่อไปได้ไงวะเนี่ยแม่งโคตรตอแหลเลย
เลี้ยงดูหนูดีมากเลยล่ะค่ะ เขาต้องซื้อรถซื้อบ้านให้หนูด้วยล่ะแหมแถมยังพาหนูนะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่
พี่อาจจะไม่มีเงินทองมากมายแต่ว่าพี่รักจริงนะจ๊ะดูแหวนเพชรสิ
อุ๊ยตาย
นี่เป็นแหวนบรรพบุรุษครอบครัวโคตรเง่าพี่เองนะจ๊ะ
เป็นไปได้เว้ย
พี่เนี่ยให้น้องคนเดียวเลยเฮ้ยพี่รักจริงหวังแต่งนะจ๊ะ
เอ้ยเล่นตัวเล่นตัว
เฮ้ยน้องรู้จักไอ้ผู้ชายคนนั้นไหม
แต่งงานกับพี่นะจ๊ะน้องสาว
ไม่รู้เลยฮะ
Hello กิฟซี่จ้า
อุ๊ยนั่นจอร์ดนี่นาจอร์ดอุ๊ย
จอดไหนกันวะเนี่ย
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
จอส่งของขวัญให้ทุกวันเลยได้รับหรือเปล่าอย่ามายุ่งกับแฟนฉันนะ
ฮะอะไรแฟนที่ไหน
ชิบหายแล้วไง
พอดีคนนี้เขากำลังขอหนูแต่งงานล่ะดูสิเขาจะให้แหวนเพชรด้วยล่ะ
รักสามเด้าหรือเปล่า
อะไรแหวนเพชรแค่นั้นเหรอธรรมดานี่ดูของพี่โคตรอภิมหาเพชร
อุ้ยตายอภิมหาเพชรหลบไปเลยมึงหลบไปเลยนะอุ้ยจนเหม็นกี่ก็จนเอาเรามานั่งตรงนี้เลยค่ะแหม หลบไปเลยนะหนูได้คิดถึงพี่ทุกวันเลย
เหรอจ๊ะ
หนูกินทุกอย่างที่พี่ส่งมาให้หมดเลยเขินอุ้ยเพชรพี่หนักจังเลยค่ะขอวางไว้ตรงนี้นะ
มันดีกว่าพี่ตรงไหนเนี่ย
เขินจังเลยอุ้ยแกไปเถอะนี่มายุ่งกับฉันน่ะจนเลย
ลบไปจนลบไป
กูเกลียดเสียงแม่งมากเลย
วันนี้เราไปฮันนีมูนกันดีไหมคะไหนๆเราก็จะแต่งงานแล้วนี่หนูพกชุดเจ้าสาวมาด้วยล่ะค่ะดูสิหนูใส่เป็นไงล่ะคะจอร์ดน่ารักไหม
ได้เลยไปได้หมดทุกที่เลย โอ้น่ารักมากเลยอินนี่โอ้ยเชียร์วะด้าโอ้หัวเถิกมาตะไกลเลยโอ้พระเจ้ากิมซีมีห้าม
บอจะทิ้งหนูไปไหนละจอร์ด
โอ้พระเจ้าหัวเถิกกับพ่อกูอีกกูไปละไอ้เหวน
แต่พี่นั้นรักจริงจากใจน้องจะเป็นยังไงพี่ก็ไม่แคร์แต่งงานกับพี่เถอะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว กูผู้ชายนะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมึงใจเย็นมึงใจเย็น
หรือจะเอาอะไรพี่ให้ได้หมดเลยเฮ้ยแต่งงานกับพี่เถอะ
กูไม่เอากูไม่เอา โอ้ยไอ้เชียยากูไม่เอาเฮ้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เชื่อแม่งไง
ให้เสียงโดยฮาเกตสตูดิโออะไรวะเนี่ย